สวัสดีครับ วันนี้ช่างณเดชน์พามาชมฝูงปลากระบอกนะครับ อยู่ที่คลองสะพานหินฮะ แถวบ้าน เป็นร้อยๆตัวเลยครับ ดู โอ้โห เยอะมากครับ ดูฝูงเลย นี่ฮะ ไม่รู้จะมีปัญญาไปเอามันยังไงฮะ ได้แต่มอง <laughs> โอ้โห ฝูงใหญ่มากครับ ปกติที่เห็นเนี่ยใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่ามันแตกฝูงไปครึ่งนึง ไม่รู้อีกครึ่งนึงไปว่ายอยู่ตรงไหนนะ คือ <coughs> ที่จะมีสิทธิ์เอามันได้ก็จะเป็นพวก แหที่เป็นแหเอ็นนะฮะ มันจะถึงน้ำไวหน่อย เวลามันจมน้ำ แต่ว่าผมไม่มีแหเอ็นเนาะ ก็เลยได้แต่ พามาดูนะครับ <laughs> ฝูงใหญ่มาก เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่า <coughs> ฝูงหลักเนี่ย ฝูงหลักนู่นนู่นฝูงหลักมาแล้ว นี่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 ฝูงนี้ครับ ดูเว้ย น่าจะเกิน100ตัวครับ นี่ มันว่ายอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าฝูงเนี้ย จะเล็กหน่อย แต่ว่ามันอยู่ตื้นครับ จะเห็นชัด นี่ฮะ ปลากระบอกล้วนๆเลยนะครับนี่ พอมันอยู่ในคลองมันจะรวมฝูงอยู่เยอะๆเงี้ยฮะ เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวครับ <laughs> แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็ได้ถ่ายให้ดูกันแล้วกันนะครับ <laughs> นู่น ดูเว้ย ฝูงนี้ฝูงเดียวเนี่ย ถ้า มีแหเอ็นเนี่ย เวียงตู้มาพอมื้อแล้วฮะ ผมอยู่บนสะพานนะเสียงมันเลยจะดังหน่อยนะครับ เห็นแล้ว มันก็ จนปัญญาครับผม <laughs> ล้อมอวนก็ยากครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะขยะเยอะ ก็ ถ่ายให้แฟนคลับ FC ได้ดูแล้วก็มา เสียดายด้วยกันเนี่ยนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาวิธีก่อนจะเอามันยังไง ล้อมอวนเนี่ยไม่ได้เลยอยู่แล้วครับหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยดูไม้เต็มเลย มันล้อมก็คงจะติดไม้ครับ คงอาจจะไม่ได้ตัว อาจจะได้บ้างแต่คงไม่เยอะครับ ไม่คุ้มกับการลงล้อมอวน แล้วฝูงใหญ่อยู่ตรงไหนเนี่ย พอดีหันฝาไม่ได้ครับ มันย้อนแสงก็ ไหนละ ฝูงใหญ่อีกฝูงหนึ่งนี่ วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ นู่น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 ยังอยู่ยังอยู่นู่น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 เห็นไหม นี่นู่นนู่นดูฝูงนี้นี่ นี่อะครับ โอ้โห ใหญ่มากฝูงนี้ เนี่ยครับอยู่ข้างใต้เนี่ยยังวิ่งอยู่เนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่แนว คล้ายๆแบบ ใต้คลองที่เป็นพื้นหินแบบนี้นะครับปลากระบอกมันชอบ หา อะไรกินอยู่ตามเนี้ยครับ นี่นี่นี่ฝูงใหญ่ฮะ แต่ฝูงนี้มันชอบอยู่ลึกครับ ไม่เหมือนกับฝูงโน้น เนี่ยครับผมอยู่บนถนนเลยนะ <laughs> เนี่ยครับไม่เหมือนฝูงนี้ฝูงนี้อยู่ตื้น ถ้าจะหว่านแหใส่เนี่ยฝูงนี้มีสิทธิ์โดนนะ โอเคก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรฮะอยากให้เห็นเฉยๆว่า ทาง บ้านนอกเนี่ยก็แม่น้ำลำคลองก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ ปลากระบอกเนี่ยหลายๆคนก็ชอบนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอคิดวิธีเอามันก่อนนะ แล้วจะมาจัดการนะครับเดี๋ยววันนี้ครับ ปล่อยมันไว้ก่อนไม่รู้จะเอายังไงพอดีมาเดินเล่นที่สะพานมันอยู่ใกล้ๆบ้านครับ ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ